ไม่3 ปีพุ่นละวะ
เออพอแต่ออกคลิปไปวิ่งตัวเดียวโคโลศูนย์เข้าเต็มเต็ม
<laughs>
สามตัวให้หยัง
ไง
502เกือบแตก
เหยียบแตก
คือว่า
เกือบแตกสามตัว
คือว่า902
คือเพราะว่าเก้า
บ่ฮู้พี่น้องเลย
<laughs> ว่าหู เอาไปตามสูตร
เอาไปตามจุด
แต่
ให้เลขวิ่งก่อน เลขวิ่งก็อยู่ได้สามตัวนี่ละบนล่างไม่มาหนึ่งตัวนี่ รับประกันคุณภาพเลยเลขมั้งนี่
เอ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีเว้ยนะ
พ่อบัวพันธุ์
พ่อบัว
ดัง
นะครับ
พันธุ์คนเก่า
อืม
คนเก่าคนเดิม
แตก
อืม
ดังเปี้ยงปังอีกคือเก่า
ดังเปียกตั้งที่เขาบ่มีผิดบ่มีพลาด
เลขวิ่งมหาการ
อืม
เลขวิ่งแน่นอนที่สุด
บ่ได้ออกคลิปหลายงวดเป็นปี2 ปี
ห้อย3 ปีพุ่นละวะ
เออพอแต่ออกคลิปไปวิ่งตัวเดียวโคโลศูนย์เข้าเต็มเต็ม
<laughs>
สามตัวให้หยัง
ไง
502เกือบแตก
เหยียบแตก
คือว่า
เกือบแตกสามตัว
คือว่า902
คือเพราะว่าเก้า
บ่ฮู้พี่น้องเลย
<laughs> ว่าหู เอาไปตามสูตร
เอาไปตามจุด
แต่มันที่ออกตัวใดแล้วเนาะแต่ว่าสูตรมันเข้ามันก็ เข้าแต่ว่าที่แน่ๆนี่พี่น้องให้ตามเลขสูตรไอ้เลขวิ่งหลาย
เลขวิ่งหลายเรื่องวะเนี่ยเลขวิ่งหลายงวด
บ้านเนี่ย เลขวิ่ง พี่น้องให้ตามหลาย
ให้ตามหลายเลขวิ่งสามตัวเขาอ่ะ
เป็นจังไดลงเบอร์โทรไปอันพี่น้อง FC เพิ่นโทรมาหาหลายบ่
ไม่เพราะอะไรอยู่
หลาย
พอสมควร
คักก็เก่าอีกจังก็เก่าอีกบาดนี้นั่น ว่าแล้วตัว กันลงเบอร์โทร
วันนี้ให้สามตัวไปก่อนเด้อ
เอาจังไดให้สามตัว
เอาสามตัวเลขวิ่งสามตัวไปก่อนงวดเนี่ยแต่ว่า ผู้รับ ใกล้ๆมือผู้ละจะค่อยว่ากันไม่อีก
ห้อยให้ก็ไม่ได้บ่
เอาบัดทามันบ่ถือแค่จังไหนสิได้ข่อยส่วนตัว
เลขวิ่งเลขสูตรนี่
เลขวิ่ง
เฮ็ดปั๊บออกปั๊บได้ปั๊บได้บ่แม่นเด้
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
หรือสิให้เราโดนแท้ ฮะ
บ่เป็นหยังดอกมันบ่ออกง่ายหรอกเลข
โอ้โหคือสิให้เราโดนแท้ ให้เลขวิ่งมา
ให้เลขวิ่งก่อน เลขวิ่งก็อยู่ได้สามตัวนี่ละบนล่างไม่มาหนึ่งตัวนี่ รับประกันคุณภาพเลยเลขมั้งนี่
เอ้า อันแยกได้บ่บ่นี่สามตัวนี่ แยกเป็นบนเป็นล่างบ่ฮื้อไป บนล่างนำกันเลยสามตัว
บนล่างไปน้ำกันเลยจะค่อยง่ายดี
เนี่ย
สามตัวสิบ่ขาดทุนซะบ่
มันสิได้ทุนคืนบ่สามตัวนี่
ได้ผู้เขาจับซื้อเขาจับซื้อเลยเขาไม่ยากเขาว่าเขาไม่ยาก
ติ
ให้จะได้ให้จะให้มา เขาวาง
สามตัวมาแน่นอน
มาแน่นอน
อย่างหน่อยหนึ่งตัว
อืม
บ่เคยพลาด
หนึ่งตัวว่าหันมาสองเลย
บ่หันมาสองเลยเนาะ
งบหันให้ตัวใดแน่ล่ะ
ให้ศูนย์
106 106มาหนึ่งเลขห้าออก51มาเลย
อืม
0กับ09มาเลย แล้ววิ่งศูนย์เด็กด้วยว่าขนาดเต็มเต็ม
ถ้ามันเข้าวิ่งสองตัวมันก็บ่
บ่ขาดทุน
ขาดทุนแล้ว
ดีบ่ดีมากันหมดเลยบ่ ดีบ่ดีมาทั้งสาม อื
ดีบ่ดีมานำกันทั้งสาม
เนี่ย
คือบ่จับให้รอดมื้อนี้แหม
โอ้ยบ่ได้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 
เป็นหยัง
มันสิเสียข่อย
มันสิเสียจังได
เอาละทำนี่ละ
หามัน พี่น้องอยากได้จับคู่ให้แหน่สิว่าอีกนะเนาะ
<laughs>
ว่าจับคู่ให้แหน่คันบ่จับคู่ให้ก็ได้แต่เลขวิ่งก็สิว่า
มันสิผ
ลีลาอิหยังอีกิ
ดมันสิผิดมันสิผิดข่อยแก่นเจ้าอย่าบังคับข่อยหลายมัน
อยู่ครับอะไร
ย่านผิด
ย่านมันผิดข่อยย่านมันผิดข่อยบ่อยากให้ผิดจักหน่อยเลย
มันเป็นจังไดจับคู่ว่าทันได้ได้ซั่นบ่คือว่า
จับผู้ว่าท่านได้วะ
เอ้า
ในแต่เลขหลักมาเตี่ย
ได้แต่ เลขวิ่งวะ
เลขวิ่งเลขหลักมา
เลขวิ่ง
เลขหลักมาทำละ
อ๋อมีตัวใดแน่ครับ
เอาบอกมาผมสิเขียนก็ซั่นเลขวิ่ง
มีตัวใดแน่เลขวิ่ง
127ว่าเด้
127เอาบ่แม่นมันสิมานำกันติ
มันแม่นที่ประกวดเขากันมาทั้งสามตัวแล้วบ่
เอาแต่มันสิมาจังไดก็มาแต่ว่าเฮาให้
ฮะ
บ่ฮู้
ไปแล้วโอ้โหเพิ่นเนี่ย
แต่ว่าได้127
ได้127เลขวิ่ง127นะวันนี้
โอ้
เต็มๆเลย
เต็มเต็มเลย
ผู้โทรมาถามมันผู้โทรมาถามบอกเพิ่นไปแล้ว
บอกไปหลายแล้ว
โอ้ยอย่าเฝ้าบอกเพิ่นเลยแม่เพิ่นสิบ่เบิ่งคลิป
เบิ่งมันตั้งเบิ่งมาเฮาเนี่ย
บอกเพิ่นนั่นถ้าเบิ่งคลิปเด้อว่าซั่นน่ะ
ทายกบอกถาม
<laughs> เอา
127โอ้แม่นเบิดแล้วผมว่า
ฮะ
แม่นเบิดก็ให้พี่น้องได้โลด
งวดวันที่
17
17ได้ไง
17 มกราคมหวยออกวันที่17เนาะ
10
17
17มกราคม วันที่14
อืม
14ไป
15
16 17ไป
โอ้เลขออก17พุ่นเนาะ
มันสิลาจังไดเดี๋ยวนี้มันบ่ลาเด้น่ะมันบ่ลาคือเฮ็ดนาดอกกูว่า
เพิ่นโอ้ยครูบาเพิ่นนำบาดนะโอ้ยเอิ้นลูกเอิ้นหลานครูบาแล้วเด้อบัดเขา
อืม
อย่าไปเอาไปเกี่ยว
สิบ่ว่าถาดลอกเลขเขาติ
บ่สิลอกจังไดเลยน่ะ
อืม เอาให้เพิ่นเบิ่งนี่ตัวนี้บ่นี่
เอานี่ก่อนก็ซั่นเอา
ไปเบิ่งเอามาเบิ่ง
เอานี่ก่อน
เส
นี่
เฮ้ย นี่เอา
เออ
บาทนี่ วิ่งว่าติ
วิ่ง
มีตัวหนักๆบ่บัดนี้อันใน3ตัวนี่มีตัวใดเน้นๆบ่
เตะ
7
7เนี่ย
เจ็ด
นัก7
หนักเจ็ด
หนัก 7 วงกลม7ให้แน่เป็นหยังก็ซั่นน่ะ
โอ้ หนักเจ็ดเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ฮะ
ถ้าไม่ผมจับคู่ผมจับคู่ตัวเดียวเลยนี่71นี่
แม่น
ผมมักแห้งเลย71
กระซัง
หนึ่ง
งวดนี้
กระซังกระซัง
อย่าเฝ้าแล้วว่า
เออ
โอ้ยระวังขับตัวไปปานนั้นตัวไป
ยกขึ้นนิดนะ
เอายกขึ้นอีกจังหน่อย
ยกขึ้นนิดนึงเออ
ครับ ครับเนี่ยเอาพี่น้อง
ดีบดีมาคู่เนี่ยสามตัวนี่จะบอกให้ อีหลี ดีบดีมาคู่บดีกอดข้อมาทั้งสามตัวเลย127เรื่อยๆเป็น271หมุนเอานี่แหละ
หมุนเอาในนี่แต่ว่าอันนี้เป็นเลขวิ่งเนาะ
แม่น
เป็นเลขวิ่งมาหนึ่งตัวเด้อ
แต่ว่าบ่แน่ล่ะมันอาจจะกอดกันมาก็ได้3ตัวตรงว่าจังไดล่ะ127อ่ะ
เอ้ย เนาะ
27
มีดีมกอดคอมาเบิดให้เลยล่ะ
แต่ว่าถ้าจับคู่นี่ผมก็มักเด้12เนี่ยมันออกไปแล้วเนาะ
อืม
มันก็สิเหลืออยู่17กับ27นี่
นั่นแหล้ว
พี่น้องถ้านั่นก็เอาสามตัวนี้จับกันก่อนเนาะเพราะว่า
จับไปก่อนจับไปก่อน
พ่อบัวพันบอกว่าบ่ทันได้จับคู่ให้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
เอาชัวร์ๆแล้วนะบัดมันปั้นรถไทย
งวดว่าหันมันสามตัวก็เกือบถึก เกือบแตกไหม502ไหม
อืม
บัดนี้สิเอาให้ตรงเป๊ะเลยติเอาให้มันใจขั้นให้อยู่เลยติ
อืม
จับให้มั่นขั้นในตาย เอาสรุปจังซี่ดีกว่าพอ เอามือใดแท้เอาพี่น้องเพิ่นสิถ่าไหม
จะให้เพิ่นถ่าโดนหลาย
เอานัดมือเลยเอา
มือที่ผ่าต่อไป
โอ้มัน
15ผมก็สิอยู่แถว อัน
ไกล
อุดรพุ่นน่ะ16ไปเลยเอาบวยๆไปเลย
เออเอา16ไปเลย
เพราะว่ามันออก17เอา
เออออก17ออก16ไป
เออเอาเพราะว่าคันออกก่อน12เราก็บ่ได้
บ่ได้
มันคือบ่ได้ค่าหยัง
ถ้าได้ก็ดีเด้เพราะว่า FC เพิ่นรอหลายไหม
เพิ่นสิซื้อทันเด้อเพิ่นซื้อบ่ทันดอก
ฮะ
เพิ่นซื้อบ่ทันดอก16นั่น
นั่นแล้ว
15ก็15 14ก็14ก็
แต่หามันอันเนาะเพิ่นซื้อเอาตัวนี้ล่ะให้เพิ่นจับเอารถได้นี่
ให้มันจับรถได้นี่ไปอยู่นี่ออกแท้ได้แน่นอน
แท้
บ่เหลือแล้ว
บ่เหลือ อยู่ในสามตัวนี่
มันเสียขันไว้ก็บ่อยู่เด้
งั้นก็
มันเสียขันไว้ก็บ่อยู่สามตัวนี่
แม่นเสือกคันไว้ก็บ่อยู่สามตัวเนี่ย
เออออกมาให้เห็นทันที
ออกแท้
เอา
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
บ่เหลือแล้ว
บ่เหลือ
เอาบ่เหลือจังได๋เด้อพี่น้องเอ้ย FC เอ้ยถ้าวันที่14แอดมินบ่อยู่ก็คือสิได้วันที่16
เดี๋ยวขอเราติดตามก็แล้วกัน
ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
คุยเทื่อนึง
เดี๋ยวสิมาจอบอยู่เรื่อยละหาเราพร้อมมื้อใดก็ก่อนที่จะเดินทางไกลก็อาจจะแวะมาหาเราก่อน
หลังจากมื้อนี้ไปพ่อใหญ่คำนวณถามผมเลย
เตรียมไว้เลยเด้อ
เตรียมมาโลดหาได้ก่อน
หาปล่อยได้เร็วก็เร็วเด้ มันก็ดี บัดนี้ถ้าปล่อยหลังนี่ เขาที่ว่าเลขสูตรอะไรคำนวณนี่มันต้องคำนวณได้ตั้งแต่หวยออกแล้ว
มันการเป็นเลขลอกนะ
เขาที่ว่า พอปล่อยซ่าไปซ้ำกับของคนอื่นบัดนี้
บ่หลอกผมผู้ใดหรอก
ก็เฮาว่าบ่ได้ลอกล่ะแต่ว่า FC ผู้เบิ่งน่ะถ้าปล่อยซ่านี่เขาที่ว่าเลขลอกคนนั้นเลขลอกคนนี้นี่ห้าเขาออกไปก่อนตัวเดียวกัน
ผู้ใดดอกเอาของเจ้าของนี่ล่ะมาหลายปีแล้วดังหลายปีแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
คนเก่าก็โทรมา แล้วมื้อเช้าก็โทรมาแล้ว
โอเค
หาบ่เห็นมาหาหลายปีบ่เห็น
เขาหาเบอร์โทรบ่เห็น
หาเบอร์โทร
เขาหัวแต่เห็นนั่นลงคลิปไปนี่เห็นเบอร์โทรเขาเลยโทรมาใหม่
ออกนี่มันลง
เอาสรุปว่านะเอาสรุปว่าถ้าพร้อมมื้อใดเดี๋ยวผมสิมาหา
เอาเมื่อนั้น
ครับ
พร้อมมื้อใดมาเอามื้อนั้น
ถ้ายังบ่ได้อีหลีนี่บ่ให้เกินวันที่
14
14
15
15
14 15ใกล้กันละ
เอาโชว์อีกจักหน่อยนะห้าเพิ่นไปจับคู่เอาจะพอเลขวิ่งเด้อเนี่ยพี่น้อง
แล้วก็ได้เลย
นี่ของพ่อบัวพัน
บ่มีผิดบ่มีพลาด
บ่มีผิดบ่มีพลาด
ปีเป็นปี
ปีเป็นปีเดือนเป็นเดือนบ่มีพลาดอ่ะโอเคมีแค่นี้มี127 บนล่างคือเก่า
บนล่าง
ครับ เอา พอแล้วพ่อ เอา ถ้ากะซั่นกะรอติพี่น้องเฮา เราบอกว่าเราจับคู่บ่ทันได้เนาะ เอา สิจับให้ชัวร์ๆ เลย ค่อยสิปล่อยเนาะ
เอาชัวร์ๆ เลย คือว่าหั่นน่ะ
สามตัวหางเดียวคือเก่า
เออ
ครับ สองตัวก็ค่อยจับให้อีกเทื่อนึงเนาะ เอา โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณพ่อบัวพันครับ สวัสดีครับ
รอเอาชัวร์ๆ ครับผม